พอเดินมาปุ๊บก็มีเสียงจากน้องภูพานนะครับ
ภูพานร้องอะไรอ่ะ
เสียงจากน้องภูพาน
แสนล้าน แสนล้าน
วันนี้เข้าไปชมได้ปกติครับผมนะที่ศูนย์รักช้างไทยนะครับนะเข้ามาชมได้ปกตินะครับก็เริ่มตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับจนถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนาะที่เรามีกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวนะครับในส่วนของอ่านั่งช้างชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมห้องเรียนของช้างก็จะจบกิจกรรมประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสองนิดๆนี่แหละนะบ่ายสองนิดๆนี่แหละนะครับ
แสนล้า น อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ คือถ้าเข้ามาหลังจากบ่ายสามโมงครึ่งเนาะก็ไปเยี่ยม ช้างเล็กได้น้องใบตองบาลันเนาะแล้วก็รวมถึงไปเที่ยวหาพี่ทุได้เนาะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เพราะเขาอยู่ยืนโชว์ตัวจนถึงสี่โมงเย็นนะครับจนถึงสี่โมงเย็น
ค่ะ
นกภูพานเป็นนกสายพันธุ์ใหม่
ภูพานร้องอะไรอ่ะวันนี้อ่ะ
<laughs> ก็ปกติของเขาแหละปกติของเขา
เออ
อันนี้คือนกภูพาน
แสนล้าน แสนล้าน แสนล้าน
นกภูพาน
สวัสดีครับก่อน แสนล้านสวัสดีครับก่อนภูพาน <laughs> เสียงเหมือนนกนะภูพานอ่ะ
ใช่ใช่นกภูพานนะ
โอ้เปลี่ยนหลังคาใหม่ได้ดูแบบ ดูคลีนมากเลยอ่ะ
ใช่ ดูดีนะดูแจ่มดูแจ่มตรงนั้นอะ
เออดูแจ่มฟ้าจรัส
แจ่มฟ้าเหรอห้างสรรพสินค้า
แจ่มฟ้าจรัสดอยมาก
ที่ลำพูนหรือเปล่า แจ่มฟ้าแต่อยู่มาสิบกว่าปีเพิ่งเคยไปนะแจ่มฟ้าเนี่ย
แสนล้าน
ใครชื่อแสนล้านสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนอ่า
ไอ้ยา สายเอ่ยเอิญ
เออ รอขนาดเนอนี่นะ รอขนาดนะฮะ ฮะ
นะภูพานร้องหาพี่ปิวทำไม ภูพานนี่น่าจะร้องหา พ่อควานเขานะครับพี่พี่เวนะครับนี่ จะอยู่ด้านนู้น จะอยู่ด้านนู้นนะครับ
โหน่งนี่มันตัวยุนะ
นะ วันนี้ก็หลังจากที่เพิ่ง เอ่อเขาเรียกอะไรว่างเว้นนะครับแล้วก็ช่วงหยุดด้วยช่วงก่อนหน้านี้เลยไม่ได้ ไม่ได้มาทำการถ่ายทอดสดเลยเนาะ ไม่ได้มาถ่ายทอดสดเลยนี่คือใครคือน้องแสนล้านนะครับ อ่า
แสนล้านนะคะแสนล้านเป็นช้างตระกูลแสนนะคะ
ใช่ครับ
หนึ่งในช้างตระกูลแสนซึ่งก็เป็นแก๊งสี่มัดร้อยนะ
แก๊งสี่มัดร้อยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะถาเนี่ย่
ใช เออเนี่ย อ่าน
ฮัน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 
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ ไอ้ยังอ่ะไอ้ยังอ่ะ
ฝั่งโน้นก็มีสาวน้อยบน
เออ เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนมาตัวยังไม่โตขนาดเนี้ย มาตอนนี้ตัวสูงท่วมหัวละ
แสนล้าน รอขนาดเนอะฮะ ชอบงานชอบงานแสนล้านอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม อืม
งาสวยงาเท่
คุณพาน
อันนี้เขาเรียกว่างาขาว งาขาวงาดำแล้วก็งาดำงาขาวเวลาโรยอาหารนะ ผงนกอ่ะเคยกิน <laughs> เคยกินนะเราชอบเรียกผงนก
อืม
อาหารญี่ปุ่นอ่ะ ตัวสูง
ยัง ก็แปลเฮ้อได้อย่างคนบอกเนี่ยนะควานไม่อยู่เข้าใกล้ช้างเด็ดขาดป้ายก็บอก
เจอเจอควันโหน่งแซวแล้วหญิงถาเจอควันโหน่งแซวแล้ว
เออกันเนี่ยมาดูป้ายบอกเนี่ย
เออฮะ <laughs> น้องแสนล้านนะครับ นอกจากจะรวยที่สุดในศูนย์แล้วนะครับ ก็ยังอายุเยอะด้วย น้องช้างเชือกต่อไป นะ เอ่อเขาเรียกอะไรแสนล้านหกปี
แสนล้านแล้วก็มีอีกหกปี
หกปี น้องแสนล้านหกปี
ฮะ
จริงเหรอ
ไหนอ่ะ ดูได้เหรอ
มีเขี้ยวเหรอ อ๋อ เขาเปลี่ยนชุดฟันเขาเหรอ
เนี่ย
ก็เปลี่ยนชุดฟัน
มาแล้วทุกใครจะหอมแก้มมา
หญิงถาหญิงถาโดนก่อกวน
แก้ว่า
ไม่เกรงใจร่มเขาเลยเขาเอาร่มเท่ๆมาเนี่ยเห็นไหม
เออ ดูร่มเนี่ย ร่มคุณพยูนนะ
เออ
โอ้ยครอบอยู่ไหนอ่ะ
หรืออีกอย่าง ร้านขนมปังขิงก็เพื่อนไม่รู้จักเหรอ
เออ
ร่มเขาออกจะสวยฮารุฮารา
ไม่มีใครแบบว่าถนอมฉันเลยนะ ควานที่นี่อ่ะ ควานที่นี่ไม่มีใครถนอมฉันเลย
โดน โดนแซวตลอดใช่ไหมโดนแซวตลอด
เออ โดยเฉพาะนิ้งโหน่งนี่แหละ
นิ่งโหน่งแล้ว แซวกันนะครับ
อ่ะนิ้งโหน่งมาหานิ้งหน่องแล้วไปดูนิ้งหน่องหน่อยไหมปะ
อ่ะฮะ ใช่ใช่ใช่
เอาก็เขาจะดูนิ้งหน่องไง
ใช่เขาอยากดูนิ่งหน่องนี่ไง ถึงเหลือเกินแต่แล้วแหละ
นิ้งหน่องเออนิ้งหน่องนิ้งหน่อง
เป็นนิ่งหน่อง
นิ้งโหน่งกับนิ้งหน่อง
กินเยอะนะเพื่อนก็ต้องเก็บเยอะเนี่ย
เออ นิ้งหน่องสวัสดีครับก่อน
เสียงนี่จะโฮกเลยนะ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว
มันเป็นยังไง
กระตัวกระบอกมันแล่น้อง
<laughs>
กระตัวกระบอกแหละ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ถ้าเพื่อนถ้าปกติตอนเช้าให้กี่มัดเนี่ย ตอนเช้าให้กี่มัด
คืนเขากินได้กันเนี่ยนะ
เออเออได้
ต้องยากการไอ้แบบหัวหน้าว่ะ
<laughs> ใจเย็นๆสิอีกหลายปี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำหลายปี
ตอนเช้านี้ให้กินกี่มัดเหรอ กี่กี่มัดตัวเองให้กินกี่มัดเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
เรื่อยๆอ่ะ
กินได้เรื่อยๆนะ
อันนี้มีหกมัน
อ่า ถ้าหกแล้วเราก็ต้องเก็บเรียงให้ดีๆนะ
มันต้อง
อยากกินเนี่ย
อือฮึใช่ แต่ว่าอย่างบางทีคือเขาเรียกอะไรอ่ะ เราต้องคุมคุมอาหารไว้อยู่ไงแต่แต่ตอนนี้หญ้าก็กำลังมาลงแหละ
อืม
หญ้ากำลังมาลง อันนั้นเป็นแพงโกล่าสดเนาะ หญ้าแพงโกล่าสด หญ้ากำลังมาลงนะครับ ตอนนี้นะกำลังมาลง
สดไม่สดไม่รู้นะตัดตั้งแต่วันก่อนละ
<laughs> แต่ก็สดอยู่ <laughs> สดสดอยู่สดอยู่ ตัดตั้งแต่วันก่อน
นิ้งนองฮัลโหล
พี่นิ้งหน่องกินอยู่นะตอนนี้พี่นิ้งหน่อง
ป้านี่อันน่ะ
ว่า
กินอยู่ สบายสบายอ๋อโอเคได้ได้ได้
คือท่านแหละเออ
มันมันอาจจะไอ้นี้เนาะ
กรุณา นะคะอ่ะนะคะนี่ นิ้งโหน่งบอกแล้วนะคะว่า กรุณาอยู่ห่างรั้วหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
<laughs> ใช่ แต่
อย่าเข้าใกล้ช้างเมื่อควานไม่อยู่นะคะ
อืม ใช่ แต่แต่ส่วนใหญ่คุณนักท่องเที่ยวเขาก็เขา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 
หางรั่วนอกนะแต่หางรั่วไหนนะ
<laughs> หมายถึงมุดเข้าไปข้างในเหรอ ไม่ใช่นะครับ
แล้วก็
ใช่ใช่
อาหารนะคะ โยนได้ไหมโยนให้ได้ไหมถ้าซื้อมาโยนให้ได้ถ้าซื้ออาหารที่จุด
ใช่ อ้าวตรงนู้น
จำหน่ายตรงนู้นนะคะสามารถเอามาโยนให้นิ้งหน่องได้นะ
ใช่ แต่แต่ถ้าจะดีก็คือมามาหาพี่ควานก่อนเนาะมาหาพี่ควานก่อน
เออให้นิ้งหน่องป้อนให้ก็ได้นะคะก็คือป้อนให้เราใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
ซื้อมาไม่ใช่ป้อนให้กับ พี่หน่องของเรานะคะ
พี่น้อง ซื้อมาแล้วก็เอาให้พี่ควานก็ได้เนาะเพราะว่าเราเราก็จะเห็นความรักความผูกพันของเขาของควานกับช้างด้วย
เออ ใช่ นะ
เมื่อเมื่อกี้มี เอฟ ซี เขาบอกอยากเห็นตัวปลาหมึก
นี่ไงทาโกะ
ทาโกะ
ปลาหมึกทาโกะนะคะมีสองตัวนะคะ
ใช่ใช่ ทาโกะมีสองตัว
รู้สึกว่าเมื่อกี้ใบบุญขู่อะไรเอ่ย
ทาโกะทาโกะทาโกยากิ ใบบุญอาจจะร้องหานั่นนะควานเขา
มีขู่เบาๆนะใบบุญนะ
ใช่
อ่ะสวัสดีเลยเราจะไปแล้วเร็ว
ด้านหลังคือด้านหลังคือเยอะมากเลยตรงเนี้ย
ฮะ
บอลบอลน้องมาเนี่ย น้องบอลนะ เที่ยวรถเจ็บเที่ยววะ
เทียบเที่ยวกับ
ใช่เพราะเพราะถ้าเขี้ยวหลุดเจ็บเขี้ยวไปเลย
พี่หน่องเคี้ยวเออพี่หน่องเคี้ยวอ่ะพี่หน่องฟันกำรุดเพราะอย่างอ่ะ
เขี้ยวหลุด ตามอายุก่อน
ตามอายุอ่ะอ๋อพี่
ตามอายุตาม น่าจะเป็นตามช่วงรอบอ่ะเออ
แล้วก็ฟันอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อพี่หน่องฟันหลุดแล้วนะคะหลุดไปกี่ซี่ ฝักหนึ่งฝักหนึ่งมีกี่ซี่
ฝักหนึ่งใช่ มันอันใหญ่ๆอ่ะเรา
มันเป็นฟัก
<laughs>
ก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะเออ
พี่หน่องฟันหลุดแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ฟันไปอยู่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็
รักษาหายรักษาฟันอยู่
รักษา รักษาฟัน
ตอนนี้พี่หน่องรักษาฟัน
รักษาฟันอยู่ถ้าฟันหายก็จะกลับมา
เอากะ
เออ
เออ
เอาไปเอาไปห้างสาราฟิกมาใส่อย่างเก่า
แบบอันนี้ไงใส่รากฟันเทียมไง <laughs> อาเชื่อจริง <laughs> นงแซวเล่นเลย
นงกระจุ เออ
ฟันหลุด
ก็ตอนนี้พี่หน่องอาจจะส่งเสียงไม่ได้เพราะว่า
อืม ใช่
เอาบนเอาบนนะบน
ได้ก็ได้ไหม
บนนะเฮ้ยอ่ะ
เพราะว่าเพราะเพราะว่าอย่างฟันที่เขาหลุดอะที่เราเคยเห็นคือมันมันมันจะเป็นแบบฝักใหญ่ๆเพราะว่ามัน
เฮ้ยบน บนบน
อืม
จะเรียงเรียงกันมันจะเป็นแบบ
อืม
บนย่างบนบน
ชุดใหญ่ๆอย่างนี้ไงเออก็จะหลุดออกไปให้เขากินก็ได้ให้เขากินได้ไม่เป็นไรหรอก
อืม มันจะมีอยู่